ยำวุ้นเส้นพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ โอ้ย พี่ ยำวุ้นเส้น อ่ะนี่ตักใส่ถ้วยแล้ว ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยเด้อ กินเบิดนี่ล่ะ แซ่บ เอาหมูยอหน่อย หมูยอ วุ้นเส้นก็บ่ค่อยมีเลย มีแต่เห็ด หูหนูขาวเต็มเลย วุ้นเส้นอยู่ไสอะ เส้นบ่มีเลยอ่ะ เอา มื้อนี้นึกอยาก ก็เลยมากิน ยำวุ้นเส้นเด้อยำวุ้นเส้น ยั่วๆ อืด น้ำลายแตก หาผักแกล้มก็บ่มีว่ะ อืม อืม อืมน้ำลายแตก อืม เยี่ยมเยี่ยม เฮ็ดเอง ขาดผักผักตังโอ ออกไปซื้อบ่ได้ กินอยู่ในบ้าน อืม อืม กระเทียมดองกระเทียมดอง กระเทียมดอง โล่งปาก อืม อืมแซ่บแซ่บ อืม หมูจ้า อืม อืม แซ่บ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  ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า แค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวขอกินก่อนแค่นี้เด้อสวัสดีจ้า
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยูทูปเบอร์จอมขี้เกียจด้วยนะคะ